สวัสดีครับ พี่มนจาก JADOH Learning นะครับ วันนี้พวกพี่จะมาสอนเทคนิคอย่างหนึ่งที่เรียกว่า make a negative a positive นั่นก็คือวิธีการพูดที่ทำให้ประโยคลบๆ ฟังแล้วดูบวกเบาๆขึ้นมานะครับ ตัวอย่างที่พี่จะมายกตัวอย่างให้ฟังในวันนี้ คือคำว่า bad ที่แปลว่าไม่ดีนะครับ กับ not that good เอออาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น ลองไปดูสถานการณ์ตัวอย่างกันครับ
Would you like to have an interpreter?
No, thanks. Their agent is American-born Chinese. We can communicate in English.
But I heard that the agent's English is bad.
ประโยคตัวอย่างนะครับใช้คำว่า bad ซึ่งถ้าใครได้ยินก็คงช็อกไปเลยถูกไหมครับ Your English is bad ฟังแล้วโอ้โห hurt มากนะครับ แต่ถ้าน้องอยากให้พูดฟังแล้วดูมีมารยาทดู soft ไม่ได้เป็นการจู่โจมเขามากเกินไป ต้องใช้คำว่า not that good นะครับ
But I heard that the agent's English isn't that good.
พูดอย่างนี้นะครับ คนได้ยินก็จะไม่เจ็บช้ำน้ำใจนะครับ ส่วนคำคมประจำสัปดาห์นี้นะครับ If you are lazy, you will fail. โอ้ฟังแล้วต้องรู้สึกว่าไม่ดีแล้วถูกไหมครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ lazy เปลี่ยนเป็น not hard working ไม่ทำงานหนักนะครับ fail ก็เป็น not succeed. If you're not hard working, you will not succeed ครับ อารมณ์ประมาณนี้ adios.